อะไรยังไงบาร์เซโลนาจับตามองแนวรุกโบตาโฟโกในครั้งนี้นะ หงส์มั่นใจต่อสัญญาใหม่โกนาเต้ได้อย่างแน่นอนในครั้งนี้ ฟาสชูซาร่าแข็งแกร่งที่สุดในโลกในเวลานี้แล้วนะ อะไรยังไงทำไมให้แค่นี้ไม่ได้ดีอาร์สต่อไม่ต่อสัญญากับลิเวอร์พูลหลังไม่พอใจค่าเหนื่อยใหม่ในครั้งนี้
I wanna take you to a place not very far from here.
ก่อนที่จะรับฟังข่าวลิเวอร์พูลแฟนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กับผมกันด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะข่าวลิเวอร์พูลนั้นมาเสิร์ฟให้ถึงเตียงนอนกันเลยทีเดียว โดยการนี้ทางด้านของทางฝั่งทางด้านของหลุยส์เอนริเก้นารุกโบตาโฟโกมีโอกาสจะหวนคืนลาลิก้ากันอีกครั้งหลังแข้งไว้สัปดาห์นี้กำลังถูกจับตามองจากบาร์เซโลนาซึ่งทางด้านของเดเรโอสปอร์ตรายงานข่าวเมื่อวันพุธที่ผ่านมาว่าบาร์เซโลนาเองนั้นกำลังจับตามองพัฒนาการของหลุยส์เอนริเก้ดาวรุ่งวัย3ปีของโบตาโฟโกแม้ว่านักเตะจะเคยล้มเหลวในการค้าแข่งกับทางด้านของเรอัลเบติสก่อนหน้านี้ก็ตามทีซึ่งหลุยส์เอนริเก้ย้ายจากด้านของฟูบิเดเซ่มาค้าแข่งกับเรอัลเบติสช่วงซัมเมอร์ปี 2022 ด้วยค่าตัวอยู่ที่ 12 ล้านยูโรแม้เขาจะแสดงให้เห็นถึงคุณภาพฝีเท้าระดับหนึ่งเมื่อได้รับโอกาสจากทางด้านของเทรนเนอร์มานูเอล บรุยเปเยการินีในครั้งนี้ก็ตามทีแต่แข้งชาวบราซิเลียนรายนี้ไม่สามารถรักษาความสม่ำเสมออย่างที่คาดหวังไว้ได้ซึ่งเรอัลเบติสก็ปล่อยบรุยเอนริเก้ย้ายกลับบราซิลมาค้าแข่งกับโบตาโฟโกตั้งแต่ช่วงเดือนมกราคมที่ผ่านมาซึ่งแนวรุกนะฮะวัย3ปีรายนี้ฟื้นฟูอาชีพของเขากลับมาอีกครั้งด้วยการทำไปทั้งสิ้น 12 ประตูกับอีก 6 แอสซิสต์จากการลงเล่น 51 เกมรวมถึงการทำ 1 ประตูกับอีก 1 แอสซิสต์นำต้นสังกัดคว้าแชมป์โกปาลิเบอร์ตาดอเรสสมัยแรกกับสโมสรหลังการสยบคู่ปรับร่วมลีกอย่างอันเรติโกมิเนโร 3-1 แม้จะเหลือผู้เล่นเพียงแค่ 10 คนตั้งแต่ช่วงนาทีที่ 6 หลังจากทางข้างของเกรกอเรซิวาถูกไล่ออกจากสนามก็ตามทีตามการรายงานข่าวระบุนะว่าบาร์เซโลนากำลังจับตาดูพัฒนาการของหลุยส์เอนริเก้อย่างต่อเนื่องนับตั้งแต่ที่เขาย้ายมาค้าแข่งกับเรอัลเบติสแต่ยังไม่มีความชัดเจนว่าทีมอาซูการาน่าจะเดินหน้าเพื่อทาบทามนรกวัย3ปีรายนี้มาเสริมทัพในเร็ววันนี้หรือไม่ เอาละยังไงลิเวอร์พูลมั่นใจว่าสามารถต่อสัญญาฉบับใหม่กับอิบราฮิมา โกนาเต้กองหลังทีมชาติฝรั่งเศสออกไปเพิ่มเติมได้นะ โดยโกนาเต้ย้ายจากทางด้านของไลป์ซิกมาร่วมทีมลิเวอร์พูลในปี 2021 ก่อนที่จะกลายเป็นกำลังสำคัญของทีมตั้งแต่ยุคของเจเกนครอฟจนถึงอาร์เน่ สล็อตในปัจจุบันและก็มีสัญญากับทีมจนถึงปี 2026 แม้อยู่ในช่วงอาการบาดเจ็บและก็ไม่ได้ลงสนามนัดล่าสุดที่ลิเวอร์พูลเสมอกับนิวคาสเซิลไป 3-3 แต่การเจรจาสัญญาฉบับใหม่มีแนวโน้มที่จะตกลงกันได้ตามการรายงานของฟาบริซิโอ โรมาโน โดยโรมาโน่เองระบุว่าการเจรจาต่อสัญญาฉบับใหม่ของอิบราฮิมา โกนาเต้ที่ลิเวอร์พูลดำเนินการไปตามแผนสโมสรมั่นใจนะว่าจะลุล่วงไปได้ด้วยดีโดยทีมสตาฟของลิเวอร์พูลแฮปปี้กับอิบราฮิมาเพราะต้องการให้เขาเป็นส่วนหนึ่งในโปรเจกต์ระยะยาวของสโมสรนอกจากทางด้านของโกนาเต้แล้วลิเวอร์พูลยังต้องจัดการกับอนาคตของ Mohamed Salah เฟอร์จิล ฟาน ไดจ์และก็เทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์ให้เรียบร้อยเช่นกันเนื่องจากทั้ง3เหลือสัญญาถึงซัมเมอร์ในครั้งนี้เท่านั้น อะไรยังไงราฟาเอล ฟันเดอร์ฟาร์อดีตกองกลางทีมชาติเนเธอร์แลนด์ยกให้ Mohamed Salah สตาร์ของลิเวอร์พูลคือนักเตะที่เรียกว่าดีสุดในโลกในเวลานี้โดยสตาร์ทีมชาติอียิปต์เดินหน้าทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในฤดูกาลนี้โดยการทำไปแล้วมากถึง 13 ประตูกับอีก 8 แอสซิสต์จาก 14 เกมในพรีเมียร์ลีกช่วยทีมนำเป็นจ่าฝูงของตารางคะแนนรวมถึงไปได้สวยในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกจากผลงาน 1 ประตูกับอีก 4 แอสซิสต์จากทั้งหมด 5 นัดในครั้งนี้ทั้งอดีตมิดฟิลด์สเปอร์และก็เรอัลมาดริดนะฮะชื่อว่าตอนนี้ซาร่าคือนักเตะที่เรียกว่าดีสุดในโลกเหนือกว่าทั้งเอ็มบัปเป้และก็วินิซิอุสจูเนียร์2สตาร์ของทางด้านของเรอัลมาดริดผมแบบนั้น ใช่เลยนะ Mohamed Salah คือนักเตะที่เรียกว่าดีที่สุดฟานเดอร์ฟาสได้กล่าวกับ เบท MGM ผมก็เป็นแฟนตัวยงของเอ็มบัปเป้ก็เป็นช่วงเวลานี้เขาไม่ได้ในฟอร์มที่เรียกว่าดีสุดในครั้งนี้คุณมีวินิซิอุสจูเนียร์ได้อีกคนด้วยนะฮะแต่ผมคิดว่าซาร่านั้นเล่นอย่างสม่ำเสมอมานานแล้วหลายปีคุณสามารถมองเห็นได้เลยนะว่าซาร่ารู้สึกเหมือนอยู่บ้านจริงๆที่ลิเวอร์พูลและเขาควรจะอยู่ที่นี่ต่อไปเช่นเดียวกับเทรนต์ อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์และก็เฟอร์จิล ฟาน ไดจ์พวกเขาควรที่จะอยู่กับลิเวอร์พูลต่อไปเช่นกันลิเวอร์พูลเป็นสโมสรที่กำลังไปได้สวยในเวลานี้และผมมองว่าเรอัลมาดริดนั้น คือสโมสรที่คุณไม่ควรจะปฏิเสธในครั้งนี้เลยนะหลุยส์ ดิอาซปฏิเสธข้อเสนอใหม่ของลิเวอร์พูลหลังนักเตะมองว่าค่าตอบแทนที่ได้รับนั้นน้อยเกินไปแอนฟิลด์วอชนะฮะเว็บไซต์ท้องถิ่นชื่อดังของลิเวอร์พูลรายงานข่าวนะว่าหลุยส์ ดิอาซแนวรุกฟอร์มร้อนแรงของทีมปฏิเสธข้อเสนอในการขยายสัญญาฉบับใหม่กับต้นสังกัดเหตุเป็นเพราะค่าเหนื่อยที่ยื่นเข้ามาให้พิจารณาต่ำเกินไปโดยปีกทีมชาติโคลอมเบียสร้างผลงานดีขึ้นเรื่อยๆในครั้งนี้นับตั้งแต่ย้ายมาเล่นในทีมแอนฟิลด์เมื่อเดือนมกราคมปี 2022 โดยสัญญาปัจจุบันของนักเตะจะหมดลงในช่วงซัมเมอร์ปี 2027 แต่หงส์แดงต้องการจะเก็บนักเตะไว้จึงรีบยื่นข้อเสนอใหม่ให้พิจารณาเพื่อป้องกันไม่ให้ทีมยักษ์ใหญ่ของยุโรปนั้นคว้าตัวไปร่วมทัพอย่างไรก็ตามแอนฟิลด์วอชอ้างอิงจากสื่อนะฮะหลายสำนักในประเทศโคลัมเบียระบุเลยนะว่าแข้งวัย18รายนี้ได้รับค่าเหนื่อยอยู่ที่ 55,000 ปอนด์หรือประมาณ 2.4 ล้าน42 ล้านบาทต่อสัปดาห์ปฏิเสธข้อเสนอใหม่ของทีมแล้วเนื่องจากว่ามองค่าเหนื่อยที่ได้รับนั้นต่ำเกินไปเมื่อเทียบกับผลงานในปัจจุบันแต่ว่าไม่ได้มีการเปิดเผยว่าบอร์ดบริหารหงแดงยื่นมาให้ที่จำนวนเท่าไหร่ในครั้งนี้กันแน่นะ อะไรยังไงเชเรมี่โดกูนรกตัวจี๊ดของเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ทีมบิ๊กเนมแห่งศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะฮะ แสดงความเชื่อมั่นว่าเรือใบสีฟ้ายังคงมีโอกาสที่จะคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้มาครองเพราะว่าเพิ่งจะผ่านการแข่งขันไปเพียงแค่ 14 นัดในครั้งนี้เพียงแค่เท่านั้นโดยปีกตัวเก่งชาวเบลเยียมได้กล่าวบอกว่าพวกเราเนี่ยลงสนามไปเพียงแค่ 14 นัดเท่านั้นและการแข่งขันเพิ่งจะเริ่มเดินทางมาถึงช่วงเดือนธันวาคมผมคิดว่ามันเร็วจะเกินไปบอกว่าพวกเรานั้นหมดลุ้นแชมป์เพราะว่ายังคงเหลือโปรแกรมที่ต้องเล่นอีกประมาณ 24 เกม โดยมันอาจจะไม่ใช่เรื่องง่ายหรอกนะเพราะว่าพวกเรานั้นทำผลงานได้ไม่ค่อยดีนักแต่ว่าจากนี้ไปพวกเราจะพยายามอย่างเต็มที่และพวกเราจะโฟกัสกันไปแบบนัดต่อนัดและพวกเราจะพยายามจะคว้าชัยชนะมาครองในครั้งนี้ให้จงได้โดยซิตี้นั้นก็ไล่ขยับหงแดงลิเวอร์พูลนะฮะ ที่นำเป็นจ่าฝูงเหลือเข้ามาในครั้งนี้เพียงแค่ 9 แต้มหลังจากที่ชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์ได้สำเร็จไป 3-0 ขณะที่ลิเวอร์พูลทำได้แค่เสมอกับนิวคาสเซิล 3-3 เมื่อช่วงกลางสัปดาห์ที่ผ่านมา อะไรยังไงสื่ออังกฤษเปิดเผยความคืบหน้าล่าสุดคดี 115 ของทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ว่าจะมีการตัดสินผลชี้ขาดออกมาเร็วกว่าที่คาดการณ์ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้โดยแมนเชสเตอร์ซิตี้แชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษถูกตั้งข้อหาละเมิดกฎทางการเงินที่ใช้จ่ายมากถึง 115 กระทงตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาโดยทีมเรือใบสีฟ้าปฏิเสธความผิดทุกข้อกล่าวหาซึ่งต่อกรณีดังกล่าวสื่อเมืองผู้ดีแจกแจงว่านับตั้งแต่พรีเมียร์ลีกประกาศตั้งข้อหาทีมเงินถึงเงินถังเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ 2023 การไต่สวนคดีเปิดฉากไปตั้งแต่วันที่ 17 กันยายนและแม้ก่อนหน้านี้จะมีการรายงานออกมาเป็นระยะว่าการพิจารณาผลชี้ขาดน่าจะปรากฏอย่างเร็วที่สุดหลังจบซีซั่นนี้โดยด้านของฝั่ง The Independent รายงานข่าวว่าจะมีการประกาศผลการพิจารณาคดีไวกว่าที่คาดการในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ปี 2025 หลังจากที่การไต่สวนน่าจะจบลงในช่วงสัปดาห์นี้กระนั้นด้วยเหตุที่เรือใบสีฟ้ายืนกรานในความบริสุทธิ์มาตั้งแต่แรกจึงมีความเป็นไปได้ว่าคดีดังกล่าวนั้นจะกินเวลาอีกนานกว่าจะได้บทสรุปสุดท้ายเนื่องจากว่าหากถูกตัดสินว่ากระทำผิดทีมจากสังเวียนแข้งเอติอาสเตเดียมจะต้องยื่นอุทธรณ์อย่างน้อยแน่นอนครับโดยสื่อเจ้าดังกล่าวเสริมได้ว่าการไต่สวนที่ลอนดอนในสัปดาห์นี้แมนเชสเตอร์ซิตี้ใช้บริการของ2ทนายฝีมือดี แอนดรูว์ ฮันเตอร์กับทางด้านของอดัม บรูอิชที่เคยช่วยให้เอเวอร์ตันอุทธรณ์โทษหัก10แต้มลดเหลือ 6 แต้มได้จากความผิดทางด้านการเงินเมื่อช่วงซีซั่นที่ผ่านมามันก็น่าลุ้นนะว่าทั้งสองจะประสบความสำเร็จได้ในช่วยเหลือทีมมหาเศรษฐีในครั้งนี้ได้หรือไม่ และข่าวที่พูดในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ครั้งต่อไปขอบคุณทุกคนที่รับฟังกันครับ